สวัสดีนะครับสำหรับคนที่จะไปสอบท้องถิ่น สอบครูผู้ช่วย หรือสอบกพเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายดูข้อนี้เลยครับ เราดูโจทย์นะจ๊ะ บุคคลตามข้อใดไม่เป็นบุคคลต้องห้ามมิให้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เขาถามเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์ในการเลือกตั้งเกี่ยวกับตัวบุคคลเนาะบุคคลตามข้อใดไม่เป็นบุคคลต้องห้าม แสดงว่ามีสิทธิ์เลือกตั้งได้ถูกไหมอ้าวเราลองมาดูเนาะข้อกอไก่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ขอไข่วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ คอควายติดยาเสพติดให้โทษ แล้วก็งองู อยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ ถ้าเราดูโจทย์อย่างนี้ เราจะเห็นได้ว่าทั้ง 4 ช้อยเนี่ยมันโอ้โหมันก็แลดูหนักหนาเอาการเหมือนกันนะ ยกเว้นพระ <laughs> ถ้าไม่ได้หนักหนาอะไร แต่ว่าเราต้องท่องอย่างนี้ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือเราต้องท่องไว้เลยว่า พระเพิกขังบ้า บุคคลสี่อย่างนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งจำไว้นะ พระเพิกขังบ้า อ้าว เราย้อนกลับมาดูที่โจทย์เลยจ้ะ พระเพิกขังบ้าคืออะไร อันที่หนึ่งพระคือข้อกอไก่เพิกก็คือข้ององูนะวิกลจริตจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบก็คือบ้า เพราะฉะนั้นการติดยาเสพติดให้โทษไม่ถือว่าเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เนี่ยไม่ห้ามนะครับ สามารถไปใช้สิทธิ์ได้นะจ๊ะ คนที่ติดยาเสพติดให้โทษ